อันนี้ก็คือบรรยากาศ ยาม เย็น ของเกาะล้านฝั่งเกาะตาแหวนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเขานะคะ มาดูวิว ด้านบนกันบ้างนะคะ
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, oh, oh,
นะคะกับช่องซาร่าพาหมาเที่ยวนะคะ วันนี้ซาร่าจะมารีวิวห้องที่สามารถให้สุนัขหรือน้องหมาพักได้ อย่างเจมบอน ที่นี่ก็ในราคาเพียงย่อมเยานะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืน ไม่เสียค่าใช้จ่ายน้องหมาใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เอ่อที่นี่คืออยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่นี่ชื่อโรงแรมอะไร วันดีดีรีสอร์ทที่เกาะล้านค่ะ ชลบุรีของเรานี่เอง นะคะ ถ้าใครสนใจจะมามาได้เลย เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ให้เบอร์โทรให้รายละเอียดไว้ตอนท้ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหนึ่งห้องเนี่ยมีอะไรได้ให้เราบ้าง ก็มีทีวี มีตู้เย็น ไหนเปิดดูซิเขาจะมีน้ำให้สองขวดนะคะนะคะ เราทานไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ มีเตียงนอนสำหรับสองท่านนะคะ แล้วน้องหมาก็สามารถนอนได้ด้วย น้องหมาเหรอคะ มีค่าตัวหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ฟรี ฟรีค่ะ แต่ต้องเฉพาะหมาเล็กเท่านั้นนะคะ หมาตัวโตคงไม่เหมาะ เพราะว่าห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ที่โรงแรมนี้ก็ให้ความกรุณากับทางเรามากๆเลยที่สามารถให้พาเจมบอลมานอนได้ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่เรามาพักที่นี่นะคะ เราประทับใจกับการบริการ แล้วก็ สถานที่สวยแล้วก็วิวสวยค่ะ
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday.